ทีมเรา อะไรไม่ยอมแล้วนะไม่ยอมแล้วนะ ไม่ยอมงานเข้าเราก็ดู ลาก่อน เฮ้ยได้อยู่ จะยิง พวกนี้ครับท่านผู้ชมครับผมมีปืนที่เรียกได้ว่า ยังไม่เข้าคลังนะครับยังไม่เข้าคลังและท่านผู้ชมจะได้เห็นในคลิปนี้ก่อนที่มันจะลงคลังแสงในเซิร์ฟไทยแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือ hk416 tba สีทองใช่ไหม ใช่ไหมชื่อมันชื่ออย่างนี้นะ <laughs> เนาะน่าจะชื่อดีนะครับ แน่นอนนะครับว่าตัว TBA นะครับแน่นอนว่ามันต้องเป็นอะไรที่เจ๋งแน่นอนนะครับผมแต่ว่าผมไม่มี HK416 ตัวดั้งเดิมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวซื้อมาไว้1วันก่อนแล้วกันนะครับโอเคไม่เสียหายไม่เสียหายเพราะว่า hk416 นะครับมันเป็นปืนดีอยู่แล้วนะครับมันเป็นปืนดีอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วนะว่าอะไรบ้างที่แตกต่างนะครับผม เรื่องอะไรนะแรงดีดแนวตั้งแนวนอนนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมอันนี้ถ้าผิดก็ต้องขอโทษด้วยละกันถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่รู้สึกว่าเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องระยะปะผมว่าไอตัวเนี้ยน่าจะดีกว่านะ hk416 tba เนี่ยเดี๋ยวเราลองถอดฉายาเล่นดูนะครับเดี๋ยวเราลองถอดฉายาเล่นดูนะครับเอาฉายาโยกไว้อย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับ ลองยิงแบบเพียวๆเลย เพียวๆนะครับเพียวๆเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเฮ้ยไม่มีฉายามันจะเป็นยังไงวะ โหถ้าท่าถือนี่คือขอดูท่าถือก่อนวิปืนนี่แบบ มันไม่อยู่นิ่งอ่ะปกติมันเอ้ยเจ๋งว่ะเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยผมชอบนะ <laughs> มันก็แปลกใหม่อยู่นะ <laughs> แปลกใหม่สำหรับ PB นี่ครับ scope นะครับนี่คือ scope กดตัว B เปิดปิดเลเซอร์นะครับเดี๋ยวเราลองยิงแบบคลิกซ้ายค้างอะไรเนี่ยโอ้ยแป๊บนึง นี่ครับคลิกซ้ายค้างนะครับเราจะเห็นได้นะครับว่าเอ้ยปืนมันโหดูดินะนี่คือคลิกซ้ายค้างนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย คลิกย้ำๆนี่คือคลิกย้ำๆ อันนี้คือไม่ใส่ฉายาอะไรเลยนะไม่ใส่ฉายาควบคุมแรงถีบอะไรเลยนะ ไม่มีฉายาเลยเอาว่าง่ายๆนะครับ โอ้ มาจังเลยแป๊บนึงกูลืมปรับบอท เนี่ยคลิกซ้ายค้างนะครับ no scope โอ้โห <laughs> ขึ้นไปยิงไอ้ตู้นั่นเลยนะครับนี่ดูเห็นไหม เนี่ยคลิกซ้ายค้างจริงๆนะครับผม ก็ทำให้เห็นได้เลยนะครับว่าเฮ้ย เราควรที่จะใส่ฉายาในการเล่นกับมันสักนิดนึงไหมอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองฉายานี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองเล่นฉายานี้ไปก่อนเดี๋ยวเล่นไปสักตาหนึ่งค่อยเปลี่ยนฉายาแล้วกันเนาะ ขอลองปืนหน่อยครับ เอาไม่ตายอ่ะ อุ้ยอุ้ยลูกซองอุ้ยใจร้ายเกินโอ้ย ไม่เกรงใจปืนใหม่อย่างผมเลยเอ้ยแต่ชอบเสียงนะเราชอบเสียงนะครับนี่ครับ ผมชอบเสียงเหลือเกินเอ้ยผมลืมปิดเอฟเฟกต์แล้วกระสุน <laughs> ปกติเวลาผมเล่นผมไม่เปิดนะครับเพราะว่า มันจะทำให้แบบ มันบังสายตาผมอะมันบังอะไรเงี้ย เฮ้ย เจ็บอะ อุ้ย อุ้ย ยิงง่ายนะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ อันนี้ผมกดคลิกย้ำๆนะครับมาเลยนิ่งด้วยนะครับผมแต่ว่าฉายาที่ผมใช้เนี่ยไม่ใช่ฉายาควบคุมแรงถีบปืนเนาะแล้วก็ไม่ได้ใส่ฉายาลั่นเลยนะครับ ดูดิ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปดีนะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะฉายาผมใส่ฉายาสไนด์ด้วยแหละนะครับ อีกที <laughs> นี่แหละวัยรุ่น PB นะครับ ชอบโผล่มาแบบนี้ก็เสร็จน้องตะสิครับ โผล่ไปข้างบน เฮ้ยเห็นนะ เฮ้ยเห็นนะ เห็นนะเนี่ยอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้โอ้ ตกใจ กลัว กลัวกลัวเขามายิงนะครับ ผมอ่านช่องแชททางซ้ายอยู่นะแป๊บนึงนะ ทำคลิปสอนผมเล่นมุมดีครับคุณตาตัวจริงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอเล่นก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราตอบอ่ะนายไม่ต้องห่วงอ่ะ แล้วทำคลิปสอนเล่นมุมเหรอฉันก็บอกไม่ได้เหมือนกันน่ะฉันไม่ได้กักหรอกแต่แบบบอกไอเดีย มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์อ่ะ <laughs> ผมเล่นผมยังแบบว่าเอ๊ะ อย่างมุมนี้เนี่ยมุมเนี้ยเอามุมนี้ได้ว่ะเราก็อยู่มุมนี้เห็นไหม ก็บอกไม่ถูกนะว่าจะสอนเล่นมุมมาสอนยังไงนะครับ เอาเดี๋ยว วัดได้หมดนะครับเฮ้ยจะเจ๋งว่ะ เฮ้ยโอ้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 โหไม่เกรงใจกันเลย นี่อันนี้ไปปืนแรงอัพเปล่า ปืนแรงอัพเปล่า โอ้โหยิงกาดกระสุน ไม่กาดไม่เกรงใจไม่เกรงใจผมไม่เกรงใจผมเลยอ่ะ เฮ้ยสุดยอดโอ้โหปืนดีมีคุณภาพ <laughs> เฮ้ยปืนดีว่ะเรื่องฉายานะครับเวลาเราเล่นปืนกลเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าเรื่องฉายาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยอยากให้ผมเวลาเล่นปืนกลเปลี่ยนฉายาหน่อยเอาจริงๆเนี่ย ผมเล่นฉายาปืนกลเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นปืนกลอยู่แล้วนะครับว่าควรที่จะแบบ ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าผมควรที่จะใส่ฉายาอะไรนะครับเอาจริงๆอะเอาเป็นความคิดของผมนะฉายาที่มันควรจะใส่นะครับเอาเป็นความคิดของผมนะเอาเป็นฉายาที่ผมแบบ สมัยตอนผมเล่นอาร์ค ตอนที่แบบว่าผมยังไม่มาทำคลิปทำช่องอะนะ เอาเป็นฉายานี้ก็ดีนะครับก็ดีก็ถือว่าดีนะครับ เอาคือยังไงผมเลือกฉายาตามความถนัดของผมอะ ผมก็บอกไม่ถูกอะ <laughs> โอเค let's go มาจ้า สรุปปืนนี่มันยังไงกันแน่เนี่ยทำไมบางผมไปบางห้องมาผมเห็นมีคนเล่นอยู่นะ มา อุ้ยนิ่งดีว่ะ เฮ้ยโป่งน้ำเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ไม่เหลือกูคนเดียว เสียอยู่ข้างหน้า
Headshot. Chain headshot.
โอ้มาแล้วนะ ข้างหน้าครับข้างบน เนี่ยเขาอยู่เนี่ย <laughs> ได้ยินจริงๆนะ โอ้เวลาไม่อย่างเยอะเลยเวลาโคตร เอื้อฝั่งแดงเลย ไปครับเสียเวลาคนดูรีบเล่นรีบจบ นะฮะ เพื่อนรออยู่ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยเขาอยู่ฐานเราปะ
Bomb has been planted.
เขาอยู่ยาว โอ้เรียบร้อย โอ้โห แล้ว เพื่อนเขาเดินมาพอดี โอ้ผมขอโทษเลยคนดูผมไอ้นี่ไปหน่อย
Bomb defused.
หิวไปหน่อยอันนี้พูดจริงหิวไปหน่อยนะครับ
Double kill.
โอ้โหหัวแตก มาฝั่งนี้มาดีกว่าคนดูเมื่อกี้จบเลย ดูทีที่7รุ่นหัวซะได้ รอก่อนเผื่อโผล่ เงียบอยู่นะครับเงียบอยู่ โอ้โห
Shot.
ไม่เล็งก็ไม่โผล่
Double kill.
เรียบร้อยครับ โดนลูดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เนี่ยเกิดใหม่แน่นอน เพื่อจะได้เอาเรียบร้อยโอ้หัวแตกอีกแล้ว กูจะบ้าตายหัวกูแตกอีกแล้ว ทีมเราโดน หนักมาก เสียงข้างบน เรียบร้อยครับโดนคิดแยกคู่ซัดหัวเข้าไปนะครับ สุดยอดมากนะครับ <laughs> คือทีมเราสู้ไม่ได้เลยเหรอ ผมก็สู้ไม่ได้นะโอ้โหเขาแม่นหัวกันจังเนาะ โอ้โหเขาแม่นหัวมากนะ ไปเดี๋ยวนำเองเดี๋ยวนำเองทีมเราต้องการคนนำเว้ย ทีมเราไม่ต้องการคนนำ ไปไปเลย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  พี่ลูกซองพี่ลูกซองเข้าได้ป่ะ พี่ลูกซองไม่เข้าแล้วกูเข้าเองละมา โอ้หัวแตกเลยกูพี่ลูกซองจัดเลยเบ้ มาละพี่ลูกซองกูมาละเรียบร้อยสวยเดี๋ยวบอกแล้วทีมมันต้องมีคนนำผมบอกอยู่ทีมไม่มีคนนำก็ไม่ได้หรอก อะไรไม่ยอมแล้วนะไม่ยอมแล้วนะ ไม่ยอมโอ้ย มาแล้วมาแล้วเอ้ยโอ้โหงานเข้าเราก็ดู ลาก่อน เฮ้ยได้อยู่ สวยบอกแล้วทีมเราไม่ต้องการคนนำ ไม่มีคนนำก็ไม่ชนะหรอก หลังเรามีเอ้า อะไรวะนะ จะยิง พวกกัน แล้วคนนี้อยู่ไหน <laughs> กูได้คำตอบแล้ววิจะตายอุ้ย เชี่ย เกือบตายอะเมื่อกี้เขาอะ อย่าเบียดอย่าเบียดกันครับอย่าเบียดกันครับ เฮ้ยอย่าเก็บปืนตรงนี้เฮ้ยงานเข้าละ ตุ้ม เอ้าเรียบร้อยกระโดดอะไรของกูนะ วันนี้ผมเล่น PB แปลกๆมากอะคือเล่นแบบแปลกมากเลยคือแบบรู้สึกว่าวันนี้เขาเรียกว่าไง timing มากเลยหาเขาอามาก่อนเฮ้ย โอ้โหดูดิกูรู้สึกวันนี้กูเดินโง่มากเลยวันนี้เดินโง่มาก จริงนะรู้สึกวันนี้ตัวเองเดินโง่มากเลยอะ โอ้โหยังอยู่วะ ไปได้นำดิเพื่อน
Double kill. Triple kill.
โอเคจ้ะรู้แล้วว่าเอ ยิงตูดจ้ะ
Bomb has been planted.
โอเคหมดพอดี <laughs> กดแท็บเช็คแล้วหมดพอดี มาแล้วมือลูกซองกูมาแล้ว ระเบิดหมดแล้วว่าคนดู มาผมยิงกดได้อยู่ผมยิงกดได้อยู่ไปแล้วมือลูกซองกูวิ่งไปแล้วมาตามเอา อะไรวะเนี่ย คลิปเนี้ยผมว่ายาวเดี๋ยวตาไหนที่ผมไม่ได้ยิงอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดออกนะครับแบบว่ามันไม่ได้ยิงมันไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะคนดูนึกออกไหม คลิปยาวแน่นะครับ ยาวไม่ว่าแต่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยคนดูก็คงไม่อยากจะดู ไปลูกซองกูมาแล้วนี่แหละ นี่คือความโกรธแค้น ของปืนลูกซองทีมเรา มันสับไม่ได้ปะ อ๋อสับได้ละโอเค
Double kill. Red team win.
ยิงตูด you know <laughs> ก็ไม่รู้นะว่าผมเล่นได้ดีหรือเปล่าถ้าเล่นไม่ดีก็ต้องขอโทษคนดูด้วยละกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปเล่นปืนเนี้ยนอกรอบละกันนะครับผมคลิปนี้ก็แค่มา รีวิวลองปืนใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมกับ hk416 tba นะครับผมโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วผมขอบคุณที่รับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.